สวัสดีค่ะคุณผู้ชม หลังจากผ่านสถานการณ์โควิด สิบเก้า ไปเป็นที่เรียบร้อยนะคะ งานใหญ่กลางปี สองพันยี่สิบ กำลังจะเกิดขึ้นแล้วนั่นก็คืองานมอเตอร์โชว์ครั้งที่ สี่สิบเอ็ด นั่นเองค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะออมจะมาพูดคุยเกี่ยวกับรายละเอียดของงานในครั้งนี้กันค่ะ ซึ่งตอนนี้ออมอยู่กับประธานจัดงานบางกอก อินเตอร์เนชั่นแนล มอเตอร์โชว์ สองพันยี่สิบ ดร.ปราจิน เอี่ยมลำเนานั่นเองค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อ่ะอย่างแรกเลยนะคะ อยากจะให้ดร.เล่าย้อนภาพความสำเร็จค่ะ เพราะว่าปีนี้เนี่ยเป็นปีที่พิเศษมากๆ ไม่ใช่แค่ว่ามอเตอร์โชว์ครั้งที่ สี่สิบเอ็ด อย่างเดียว แต่ว่าเป็นการก้าวเข้าสู่ปีที่ ห้าสิบ ของบริษัทกลางปี อินเตอร์เนชั่นแนล จำกัดมหาชนด้วยนะคะ มีความสำเร็จอะไรเกิดขึ้นบ้างคะ
เราก็พัฒนามอเตอร์โชว์เราจนกระทั่ง ทั่วโลกยอมรับติด
ค่ะ
top สิบ ของโลกอ่ะ
อืม ใช่
เพราะว่าเราจัดงานเนี่ยเรา ตั้งเป้าหมายของเรากับเราส่ง เอกสาร ส่งอะไรไปให้ โอ ไอ ซี ที่เป็นสถาบันรับรองงานมอเตอร์โชว์ของโลกให้เขามารับรองงานมอเตอร์โชว์ของเรา ในตอนนั้นเราจัดมาไปประมาณยี่สิบกับยี่สิบครั้ง เขาก็มารับรองก็เลยเลยเป็นอินเตอร์ตอนนั้นเลยกลายเป็น Bangkok Motor Show ขึ้นมาติด
อืม
ติดอันดับ
เป็นอะไร
เป็นอันดับขึ้นมาแล้วเราก็พัฒนามาเรื่อย
ค่ะ
ก็ทำให้ ทั่วโลกรู้จักรู้จักมอเตอร์โชว์ประเทศไทยแล้วก็ เราเป็นประเทศที่มีผู้เข้าชมถึงหลักล้านเนี่ยเมื่อก่อนโตเกียวมอเตอร์โชว์มีแฟรงก์เฟิร์ตมี
อืม ค่ะ
อะไรพวกนี้มีไหม
ค่ะ
ประเทศไทยเรามีผู้เข้าชมมากมายและสิ่งอีกอันที่เราทำได้แล้วทุกคนชื่นชมก็คือ Miss Motor Show
อ่าใช่
ในในทั่วโลกเขามีมาก่อนแต่เขาจะจัดไปเขาหายไป
มีการประกวด ค่ะ
เพราะเป็นค่าใช้จ่ายสูงเราก็ทำของเรามาตลอด จนกระทั่งปัจจุบันนี้เลยเป็นที่ฮือฮาแล้วก็เป็นที่ มอเตอร์โชว์ทั่วโลก เขายอมรับว่า มอเตอร์โชว์ของเรากับพริตตี้ของเรามิสมอเตอร์โชว์ของเราเนี่ย
ค่ะ
ผู้หญิงไทยสวยที่สุดในโลกเลยนะในโลกเลย
สวยจริงใช่ งั้นเข้าเรื่องนี้ขออนุญาตถามเลยดีกว่าว่าเรื่องของสาวสวยจะยังมีอยู่ไหมคะปีนี้
มีเพราะว่าความจริงเราจะจัดเดือนมีนาเราประกวดตั้งแต่เดือนกุมภา
อ่าใช่ค่ะ
ประกวดไปเรียบร้อยหมดแล้ว
อ๋อเรียบร้อยแล้ว
อืม มีตำแหน่งอยู่หกตำแหน่งเรียบร้อยแล้วตอนนี้ก็มีพร้อมอยู่หมดแล้ว
ค่ะ พร้อม
นี่วันที่สิบสามใช่ไหมวัน
ค่ะ
วี ไอ พี วันอะไรพวกนี้ก็เปิดงานก็มีครบหมดแล้วตอนนี้มี
อ้าว อ๋อ พอผ่านสถานการณ์ตรงนี้มาก็ถือว่าเป็นอีเวนต์ใหญ่อีเวนต์แรกของประเทศไทยเลยก็ว่าได้นะคะดร.ปราจีนมีการตั้งเป้าหมายของการจัดงานในครั้งนี้ไว้ยังไงบ้างคะ
สถานการณ์ของตลาดรถยนต์ในบ้านเรา มันโดนทั่วโลกเนี่ย
อ่าใช่ค่ะ
เราก็กะไว้ ปีนี้ก็เท่าปีแล้วประมาณผลิตในประเทศไทยล้านหนึ่งสองล้านตอนนี้
ค่ะ
มันน่าจะลดลงมาเหลือมาครึ่งหนึ่ง
ค่ะ
แต่ผมว่าถ้ามีงานมอเตอร์โชว์ขึ้นมาเนี่ย ตัวเลขอาจจะขยับขึ้นมาอาจจะลดลงไปแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยพวกนี้
ค่ะ
ดูวัดจากตรงนี้ ว่าเนี่ย ผู้ซื้อสนใจขนาดไหนแล้วก็ข่าวข่าวที่ออกไปพวกนี้นะเป็นการวัดจะทำให้เศรษฐกิจในบ้านเราเนี่ย โตขึ้น
ค่ะ
เพราะทุกๆครั้งเนี่ย เราจะมีตัวเลขผู้จับจองรถเนี่ยประมาณ สามหมื่นห้าพัน ขึ้นไป สามหมื่นเจ็ดพัน ถึง สี่หมื่น เนี่ย
อืม
ก็ในปีนี้เนี่ยเราก็ต้องวัดผลดูตรงนี้ด้วยใช่ไหมแล้วว่าเราจะสามารถจำหน่ายรถไปได้ขนาดไหนทุกๆบริษัทก็เฝ้ารอตรงนี้อยู่เราก็ทำดีสุดเพื่อให้ชื่อเสียงของประเทศไทยเรา
ค่ะ ใช่ค่ะ ก็หวังว่า
เป็นที่ยอมรับ
งานในครั้งนี้จะเป็นงานที่ช่วยปลุกเศรษฐกิจของเราให้มันกลับมาดีขึ้นนะคะ
ใช่ครับ
งั้นสุดท้ายนี้อยากจะให้ดร.ปราจินนะคะ เชิญชวนคุณผู้ชมทางบ้านให้มาร่วมงานมอเตอร์โชว์ครั้งที่ สี่สิบเอ็ด ในครั้งนี้หน่อยค่ะ
จัดงานในปีนี้เรามีตั้งแต่วัน วี ไอ พี ไปก็เริ่มใน สิบสาม
ค่ะ
วันเปิดแล้วถึงวัน ผู้เข้าชมทั่วๆไปไปจบเอาวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคมซึ่งเป็นวันอาทิตย์ปีนี้เป็นปีที่ท้าทายแล้วก็ผมเองผมมีความเชื่อมั่นแล้วก็เราจะทุ่มเท
ค่ะ
ทุกสิ่งทุกอย่างใช่ไหมสร้างชื่อเสียงของประเทศไทยมาตรฐานของของประเทศไทย
อย่าลืมนะคะคุณผู้ชมมาร่วมงานกันเยอะๆนะคะ มอเตอร์โชว์ครั้งนี้จัดขึ้นสำหรับคุณผู้ชมทั่วไปเนี่ยสามารถเข้าชมได้ตั้งแต่วันที่ สิบห้า กรกฎาคม จนถึงวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคมนี้เลยนะคะ ที่เมืองทองนั่นเอง Challenger หนึ่ง ถึง Challenger สาม เลยนะคะ มาร่วมมือช่วยประเทศไทยไปด้วยกันนะคะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยเศรษฐกิจไทยต้องขับเคลื่อนไปด้วยคนไทยด้วยกันเองนั่นเองนะคะ วันนี้ต้องขอขอบพระคุณดร.ปราจินเอี่ยมลำเนาเป็นอย่างยิ่งนะคะ ที่ให้เกียรติมาร่วมพูดคุยในรายการของเราค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ